เราก็มาอยู่สำหรับเกมคอมที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับเกมคอมที่ลงมือถือเนี่ยค่อนข้างจะมีระบบที่ค่อนข้างดีแล้วก็เกมเนี่ยคุณภาพมากๆในคลิปนี้ก็เลยนำเกมคอมที่ลงมือถือมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
In the air, do you know I am fading, fading from you? I can see.
เกมแนว Turn Based RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Eldgear นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่บนคอนโซลมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ลงในมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเราเนี่ยจะไปอยู่ในโลกแฟนตาซีแล้วก็ต่อสู้กับคนในโลกนั้นให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องวางแผนจัดทัพต่างๆให้เหมาะสมกับรูปแบบในการเล่นของเราแล้วก็รูปแบบในการเล่นในแต่ละ turn ด้วยนะเพื่อต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็ในการเลือกใช้ skill หรือว่าในการเลือกใช้ในการโจมตีเนี่ยมันก็จะมีการให้เราเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะโจมตีในรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยนะครับในรูปแบบนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อตัวละครนั้นๆไปนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเลือกตัวละครที่เราเนี่ยจะโจมตีได้ด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกของเกมนี้นะครับมันจะเป็นแนว pixel art เลยนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนั่นเองนะฮะก็มาอยู่สำหรับเกมแนวปกป้องฐานกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Chaos Rush นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะพูดเรื่องราวของกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับคำขอจากอาณาจักรต่างๆบนทวีปแห่งหนึ่งนะครับที่จะต้องไปปราบศัตรูแล้วก็ยุติความขัดแย้งให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นทหารแล้วก็ไปจัดทีมเพื่อสู้รบกับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ในการสู้รบเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเผชิญด่านในแต่ละด่านเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมายมากถึง30กว่าด่านเลยแล้วก็ตัวด่านในแต่ละด่านนั้นนะครับมันก็จะมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับบางด่านอาจจะเป็นตัวของเหมืองบางด่านอาจจะเป็นตัวของทะเลทรายน้ำแข็งหรือว่าลาวาก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องจัดทีมเพื่อสู้รบกับสิ่งที่จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครเราเนี่ยยังสามารถจัดกำลังทหารในสายต่างๆด้วยนะครับก็จะเป็นทหารที่ใช้ดาบทหารเวทมนต์หรือว่าทหารที่สามารถยิงไกลยิงใกล้ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยจะเล่นด้วยระบบออฟไลน์ด้วยสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็เป็นเกมเสียตังค์นะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อเล่นกันได้นะครับหรือว่าสำหรับใครที่ คิดว่ามันแพงนะครับก็สามารถรอมันลดราคาก่อนได้ค่อยไปลองซื้อกันดูแล้วกันภาพกราฟิกก็เป็นภาพกราฟิกที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายเลยนั่นเองนะครับเกมแนวเนื้อเรื่องแล้วก็ผสมแนวจีบสาวเกมบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Eternights สำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่ล่มสลายจากเหล่าเอเลี่ยนที่จะมาบุกโลกนั่นเองนะครับเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่นแล้วก็ช่วยเหลือเหล่าสาวๆให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องด้วยนะเพราะว่าถ้าเราเลือกหญิงคนใดคนหนึ่งนะครับมันก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องในอนาคตด้วยตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี cutscene เนื้อเรื่องให้เราได้ไปดูกันด้วยมีซับมีเสียงตัวละครพากย์ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนด้วยเหมือนกันภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะแผ่วเผามากๆเลยนั่นเองนะครับเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันดีอย่างเกมที่มีชื่อว่า Total War นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่เป็นการวางแผนการรบแบบสงครามในยุคสมัย 70-80 นั่นเองซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับในประเทศต่างๆเพื่อแย่งชิงอาณานิคมสมัยยุค 70-80 ก็เป็นช่วงแย่งชิงอาณานิคมกันแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถเลือกฝ่ายได้มากถึง 12 ฝ่ายเลยนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีระบบพูดระหว่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของปืนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ด้วยการต่อสู้ที่แบบบนดินบนน้ำบนเรือก็มีเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะมีอะไรต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นหลายคนก็ได้ตัวเกมนะครับก็จะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความสมจริงในระดับหนึ่งทั้งการวางแผนกลยุทธ์ทั้งการสั่งทหารหรือว่าทั้งการออกรบต่างๆเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะทั้ง iOS และก็ Android นะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับ iOS จะแพงกว่า Android เสมอนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองดูแล้วกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรนั่นเองนะฮะ Resident Evil 2 Remake นั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมฟอร์มยักษ์ที่ลงให้ทางฝั่งมือถือกันแล้วนะครับแต่ว่าตัวเกมไม่มีใน Play Store นะครับมีเฉพาะในฝั่ง iOS เท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักตัวของ Resident Evil เองเนี่ยเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่จะมีเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีความยากในการยิงอยู่ด้วยตัวเกมเนี่ยจะพูดเรื่องราวของตำรวจใหม่อย่างรีออนที่เพิ่งมาเป็นตำรวจในเมืองแรคคูนซิตี้แล้วก็ในวันแรกที่เขาได้เป็นตำรวจนั้นก็เป็นวันที่มีการเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสซอมบี้ทำให้เขาเนี่ยจะต้องสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสตัวนั้นแล้วก็ออกจากเมืองนั้นให้ได้ สำหรับตัวเกมนะครับหลักๆนะครับเราเนี่ยจะต้องเดินหน้าเล่นตามเนื้อเรื่องยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราได้เก็บแล้วก็ได้ใช้ระหว่างทางด้วยตัวเกมยังสามารถอัปเกรดปืนซื้อปืน ระหว่างการเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมรีเมคกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Forgotten Memory Remake นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่าโรสนะครับที่เขาเนี่ยจะต้องมาสืบคดีในสถานที่ปริศนาเขาเนี่ยจะต้องออกจากที่นั่นให้ได้นะครับเพราะว่าในการเข้าไปแล้วนะครับค่อนข้างที่ออกมายากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีปริศนาให้เราได้แก้กันค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยและยังสามารถปรับได้ความละเอียดมากถึง 4K เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสุดมากๆมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้แล้วก็ตัวเกมนี้ลงให้เฉพาะในฝั่ง iPhone เท่านั้นด้วยเหมือนกันภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่3นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับเนาะ Blasphemous นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Souls-like RPG ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตจากการสังหารหมู่ของเหล่าทวยเทพนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความยากภายในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันต้องต่อสู้กับเหล่าศัตรูที่เราไม่รู้จักแล้วก็ศัตรูภายในตัวเกมเนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปแล้วก็ทักษะการต่อสู้ที่จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะให้ตัวของผู้เล่นเนี่ยใช้ skill play ในการเล่นค่อนข้างจะมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องจับจังหวะในการต่อสู้กับเหล่าศัตรูให้ได้นั่นเองนะครับถ้าเราตายหรือว่าเราพลาดครั้งหนึ่งนะครับเราเนี่ยจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีบอสให้เราได้จัดการกันด้วยในแต่ละด่านด้วยแล้วก็ภาพภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Pixel Art นะครับไม่กินสเปคตัวเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องภายในตัวเกมด้วยนะครับแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเองเนี่ยค่อนข้างจะกินใจมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าใครซื้อไปเนี่ยคุ้มอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวเกมเนี่ยซื้อไปครั้งเดียวได้ทั้งตัวของภาคเสริมมาด้วยสำหรับตัวของมือถือเกมแนวสร้างเมืองบน PC ที่ลงให้มือถือกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Civilization 6 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมสร้างเมืองที่ระบบค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะแบ่งเผ่านะแบ่งอารยธรรมต่างๆด้วยให้เราได้เลือกกันว่าเราเนี่ยจะอยู่ในอารยธรรมในสมัยไหนนะครับเราเนี่ยก็ยังสามารถเลือกวัฒนธรรมต่างๆได้อย่างวัฒนธรรมในโซนตัวของออสเตรเลียอินโดนีเซียหรือรวมไปถึงไวกิ้งเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันหรือว่าในโซนตัวของเอเชียของบ้านเราเนี่ยก็มีให้เราเลือกเช่นเดียวกันด้วยตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่จะขยายอาณาจักรตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงเมืองใหญ่เลยนะครับก็คือมันจะเป็นตั้งแต่ที่เป็นแบบชนเผ่าเล็กๆจนไปถึงเมืองที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมเลยนะครับแล้วก็เรานี่ยังสามารถไปสู้รบแย่งชิงทรัพยากรได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ผู้เล่นนะครับก็ยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้แต่ว่าตัวเกมนี้จะเล่นด้วยระบบการแรนกับผู้เล่นนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยก็ได้มีกราฟิกที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยค่อนข้างสมจริงพอสมควรนะครับตัวเกมนี้นะครับเปิดให้บริการผ่านทางตัวของ Netflix เกมเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะฮะเกมแนวบริหารจัดการและก็เป็นเกมแนววางแผนอาณาจักรกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า After Ink Revival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่จะเป็นผู้บริหารอาณาจักรที่ล่มสลายจากการแพร่ระบาดของไวรัสนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้มีแอนิเมชันเยอะนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องวางแผนทิศทางการอยู่รอดของเราให้ได้นะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆขยายพื้นที่เพื่ออยู่อาศัยให้กับประชาชนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งความต้องการการหิวอาหาร ความต้องการการสร้างบ้านแล้วก็ความต้องการปัจจัย 4 ด้วยเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกเส้นทางได้ถูกหรือเปล่าในการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่สำรวจพื้นที่ใหม่ๆ เพื่อขยายชุมชนของเราสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับตัวเกมเนี่ยมีทั้ง PC แล้วก็ตัวของมือถือนะครับเราเนี่ยก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกในฝั่งไหนนะใครที่ชื่นชอบไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมภาคต่อกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon of Death Rock 2 นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักบวชหญิงแห่งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะต้องถูกส่งไปในหุบเขาปริศนาอย่างเจ้าตัวของ Death Rock ที่เราเนี่ยจะต้องแก้ไขปริศนาเพื่อนำเอามงกุฎแห่งปัญญากลับมาให้ได้ ซึ่งในการไปหามงกุฎนั้นเนี่ยมันก็จะมีความยากมากๆ เพราะว่าในหุบเขาที่เราเนี่ยได้ไปเนี่ยมันก็มีมากถึง100กว่าชั้น หรือว่า100กว่าด่านให้เราได้ผ่านพ้นมันไปเลยนะครับด่านภายในเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายให้เราได้แก้ไขปริศนากันในระหว่างการเล่นด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปด้วยนะครับหลักๆภายในเกมอาจจะไม่ได้เน้นการต่อสู้กับตัวเหล่า monster มันจะเป็นการเน้นการแก้ไขปริศนากับ monster ซะส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นการต่อสู้จ๋าๆเลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมภาพกราฟิกแนว pixel art แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินได้นะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราได้อ่านกันด้วยเหมือนกันนะ ใครที่ชื่นชอบดูหนังแนวกำลังภายในแล้วก็เป็นแนวจีนโบราณจูเนียร์แล้วก็ยังหาเกมในสไตล์นั้นเล่นอยู่นะครับก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero Adventure นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจอมยุทธที่จะต้องไป ท่องโลกยุทธภพด้วยตัวคนเดียวนะครับไปต่อสู้ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องพัฒนาฝีมือให้อยู่ในจุดสูงสุดให้ได้นะครับต้องบอกว่าตัวเกมนี้เนี่ยมีระบบค่อนข้างที่ดี ระบบของเขาเนี่ยมีความลึกมากๆนะครับทั้งตัวของศิลปะการต่อสู้เนี่ยมีให้เราได้เลือกใช้กันมากถึง 300 กว่าทักษะก็รวมไปถึงอาวุธต่างๆ ตัวเกมเนี่ยจะสามารถร่ำเรียนแต่ละสำนักได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีสำนักให้เราได้ไปเรียนกันค่อนข้างเยอะเลย โลกของตัวเกมเนี่ยจะเป็นโลกแบบ Open World เนี่ยครับเราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้นะครับจะเดินไป ในแต่ละภูมิภาคก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีระบบกลางวันกลางคืนที่จะเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่เราเล่นด้วยเหมือนกัน ระบบการต่อสู้ของตัวเกมนี้นะครับจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ Turn Based ด้วยนะครับจะให้เราเนี่ยเลือกศัตรูได้ว่าเราเนี่ยจะโจมตีศัตรูตัวไหน เรานี่ครับยังสามารถอัปเกรดตัวละครครับแล้วก็นำเหล่าจอมยุทธต่างๆ มาอยู่ในปาร์ตี้ของเราได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมนี้จะเป็นภาพกราฟิกแนวสไตล์ pixel art ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ ตัวเกมนี้ครับเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครซื้อไปคุ้มอย่างแน่นอน เพราะระบบของเกมนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะ เกม PC ที่ลงให้บนมือถือนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dragon Quest X Offline นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เป็นเกมที่จะดัดแปลงจากรูปแบบเกม MMORPG เป็นเกมแบบคลาสสิกนะครับก็คือมันจะเป็นเกมออฟไลน์เลยนำที่เราเนี่ยรับบทเป็นผู้กล้าเช่นเดิม แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับมันจะลดสเกลตัวละครลงมาให้มันเป็นแนวจีบีจีบีสุดน่ารักหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องของตัวเกมก็ยังอิงเป็นแบบเดิม ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถ Open World เล่นกับเหล่า NPC ได้ด้วยจัดปาร์ตี้เหล่าผู้กล้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี quest ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกัน หรือว่ามี quest ต่างๆให้เราได้ไปทำภารกิจกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเกม Dragon Quest อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาหาเกมภาคใหม่ที่เป็นแนวสเกลเล็กลงมาอีกนะครับก็คือต้องลองเล่นเกมนี้กันได้ ตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะ บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะ เกม PC ที่ลงให้บนมือถือเกมอีกเกมนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Castle Beat นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Castle Beat เนี่ยจะเป็นเกมที่จะคล้ายๆตัวของเกมโปเกมอนหน่อยๆก็คือเราเนี่ยจะต้องนำเหล่า monster เนี่ยไปต่อสู้กัน แล้วก็สามารถจับ monster เนี่ยมาเป็นของเราได้ด้วย แต่ว่าในการเรียกใช้ตัวของ monster เนี่ยเราเนี่ยจะใช้แผ่นเทปในการเรียกนะครับอาจจะแตกต่างจากโปเกมอนหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปรวบรวมเหล่าโปเกมอนต่างๆนะครับมาเป็นของเราแล้วก็รวมร่างกลายเป็นโปเกมอนใหม่ๆ เพื่อจะต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งให้ได้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการท้าชิงในการแย่งชิงโปเกมอนด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบโลกแบบ Open World ให้เราวิ่งเล่นได้ตามที่เราชื่นชอบเลยนะครับมีระบบกลางวันกลางคืนด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะ เกมยิงปืนที่มีภาพกราฟิกสวย แล้วก็เป็นเกม PC ที่ลงให้มือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Bright Memory Infinite นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมยิงปืนที่จะผสมดาบภายในตัวนะครับแล้วก็ตัวเกมมันจะเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับมี cutscene ที่สวยนะครับมีภาพที่สวยมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่คล้ายๆตัวของอารมณ์เกม Dark Souls หน่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการ dash หลบการโจมตีด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในโลก แล้วเราเนี่ยได้ถูกส่งไปตรวจสอบในสถานที่ต่างๆ เพื่อศึกษา ว่าพลังเหนือธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรวจสอบต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะได้พบเจอกับเหล่าปีศาจต่างๆ ด้วยนะครับที่จะคอยคุ้มกันสถานที่เหล่านั้นอยู่ ตัวเกมนะครับเขาเนี่ยยังรับรองระบบ joy controller ด้วยนะครับรับรอง refresh rate มากถึง 120 เฮิร์ตซ์ด้วยเครื่องไหนเล่นไหวก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดี กินสเปคโคตรๆเลยนะสำหรับตัวเกมนี้ เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมคอมลงมือถือที่น่าเล่นในปี 2025 นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม